ผักปังก็มี เทิงผักปังเทิงบักแปบ เก็บบักแปบไปซุปพี่น้องเอ๋ย คือบักแปบพี่น้อง แปบแปง ดกดก ดกขนาดเลย มันเกียมัน มันเกียไปปลูก เก็บบักแปบจ้า กินเป็นบ่น้อบักแปบ ผู้ใดกินเป็นแหน่น้อ บักแปบนี่น้อ เก็บยากอยู่เดะเนาะ ผักปังก็มีพี่น้อง มีผักปัง พู้นดอกขาวอากลากอยู่ เอาไปจักซุปหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ๊ย มันอ่อนเกินไป เด้ เก็บหมากแปบ ไม่ต้องซื้อ มันเกิดเอง ผักปังก็มี ดื้อบ่ถึง เบิ่งดูพี่น้องกำลังสิออกเนาะ หน่อยน้อยกำลังสิออกเลย เกิดหลายอยู่พู้นก็เกิด พู้นน่ะขาวอากลากอยู่ อืม จุ่มนี่แหม มันก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ นี่พี่น้อง ดูพู้นน่ะ มันแก่แล้วตัวนี้ ตัวนี้แก่ละ นี่ก็แก่ มันแก่แล้วก็ไม่เอา ป๊าด ดอกอากลากอยู่ อีกซุปหนึ่งแล้วเด้อนี่พี่น้อง ซุมนี้มันแก่แล้ว เสียดาย เสียดายมันแก่โอ้ยอันนี้ก็แก่ ไปไปซุป ใส่ปลาทูจักหน่อย ไปบาดนี้สิไปซุปให้เบิ่งบาดนี้ ต้มแล้วพี่น้องนี่ต้มแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เราก็ มาเอาอัน เอานี่มันออก ก็บ่รู้ว่าเอิ้นหยังนี่พี่น้องนี่ดึงออกจั่งซี้เราก็จะเอาอันนี้ ดึงขอบมันออกนะนี่ดึงขอบออก บ่ซั้นมันก็สิเป็นใยเนาะ ดึงขอบจ้า โอ้ยร้อนมาก แล้วพี่น้องนี่ในมันเราก็ใส่ลงไปเนาะให้มันมัน ปลาทู ใส่ปลาทูลงอีกพี่น้องจ๋าใส่ปลาทูด้วยนะจ๊ะ ตำค่ะตำเด้อครับตำเด้อ ตำให้มันนวลๆเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตำให้มันเข้ากัน ตำปลาทูกับอันบักแปบใส่กันเลยพี่น้องในบักแปบเนาะหน่วยใดมันแก่เราก็บ่เอาเปลือก เราก็สิเอาในมันลง มันปานบักถั่วดินพู้นเด้อพี่น้องในมันน่ะ ในบักแปบ ตำลงใส่กันจั่งซี้ มันมันเป็นมันมัน อ่า ใส่น้ำปลาแดกลงไปพี่น้องน้ำปลาแดกต้มนี่ปวดลงไป เดี๋ยวแป้งนัวจักหน่อย ผงชูรสเนาะพี่น้อง ซุปก็ต้องใส่ข้าวคั่วพี่น้องจ๋า ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ชึบ อ่า คุเล่คุเล่ก่อนบัดนี้ ตำคุเล่คุเล่นะพี่น้อง ซุปบักแปบ โอ้ยหอมเด้หอมข้าวคั่วเด้อีพ่อเอ๋ย ซิมมันก่อนค่อยใส่หอมเนาะพี่น้องขอซิมจึ๊บ ใส่น้ำปลาอีกนิดจ้า ปลาร้าอีกนิดนะจ๊ะ ใส่น้ำปลากับเดียวยังน้อยพี่น้องนี่ ใส่หอมลงไปพี่น้องจ้าใส่ลงไปผักหอมซุปบักแปบเฮา มันสิได้หอมได้แซ่บอย่าตำแห้งหอมเฮาสิมุน แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้ นี่ค่ะพี่น้องซุปบักแปบ แล้วจ้า ตักใส่ถ้วยนะจ๊ะ ตักใส่ถ้วยจ้า บ่เผ็ดแห้งเด้อพี่น้องคือซุปบักแปบ ถ้าบ่เผ็ดแห้งก็เผ็ดหูหลูกคือกันเด้อจ้า นี่แนวกินกับพี่น้องผัก อ่าใบส้มกุ้ง เอ่อผักขาแล้วก็ ผักกาด แซ่บๆยั่วๆผัก โอ้ สดๆเลยผักเด็ดมาสดๆอ่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วนแหน่เด้อพี่น้องบาดนี้ ไปกินข้าวแซ่บๆก่อนบาดนี้